รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส ซึ่งหลังจากแรนดอมหาผู้ที่มาโค่นแชมป์ล่าสุดไปเมื่อวานนี้ ผลปรากฏว่าเป็นคุณเต้ยสายแข็งคนนี้แหละครับ ที่นั่ง steal สะสมเงินรางวัลมาแล้วมากมาย ตอนนี้มาลุ้นกันต่อกับยกแรก ว่าแชมป์จะรับมือได้หรือไม่
ลงกันคนละ 1,000 ก่อนเลยครับผมตรงกลางเป็น 2,000 กับรหัสภาพนี้ภาพแรก มี3พยางค์ครับ รหัสภาพมา3พยางค์ คุณเต้ยครับ
ตัดสินใจครับ
ตัดสินใจถูกต้องครับผม ก่อนอื่นเลยต้อง ขอโทษนะฮะพี่นกสินใจด้วยนะครับผมเป็นการถอดรหัสภาพนะครับไม่ได้แบบว่าลบหลู่แต่อย่างใดนะครับตัดนะฮะหนังสือกระดาษอะไรก็ว่าไปแต่เผอิญหน้านั้นมีรูปพี่นก สินใจ
ครับ
อยู่ก็เป็นตัดสินใจ3พยางค์และคุณก็ตัดสินใจถูกต้องเป็น 11,000 ครับคุณเต้ยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับความอาวุโสความเด็กไม่เกี่ยวกับอายุไม่เกี่ยวกับประสบการณ์
ครับ
อยู่ที่ความไว
ฮะ
สู้เท่าไหร่ครับคุณกาย
ว้าว
โอ้โห แสดงว่าคุณโชคพร้อมมากเลยนะเนี่ย
นี่คุณกายครับคุณกาย อย่าให้เสียชื่อแชมป์
ฮะ
เอาไปเลย 4,000 4,000 เอาเลย
เดี๋
จบเร็วๆ
ยวครับเดี๋ยว
ถ้าได้ขึ้นมานี่เป็น 17,000 เลยนะ
งั้นขอครึ่งก่อนแล้วกัน 2,000 ครับ
2,000 อย่างเงี้ยคำนวณเร็วแบบนี้ถูกต้อง นะครับขอให้คำนวณเร็วแบบนี้ไปตลอด 4,000 ตรงกลาง แค่นี้ถ้าได้ก็นำแล้ว
ครับ
เงินล้านรอคุณอยู่
ครับ
4 พยางค์ กับเงิน 4,000 ตรงกลาง ตัดภาพมาเลยครับ ได้ครับ
วัวหายล้อมคอกครับ
วัวหายล้อมคอก 13,000 ครับ
โอ้โห เอาแล้ววะ เอาแล้ว
คำนี้สำนวนนี้น่าจะยาก สำหรับกายรู้จักไหมวัวหายล้อมคอก
พอเฉลยปั๊บก็อ๋อนั่นแหละฮะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าภาพแรกนะครับผม12ราศี
ครับ
นะครับ วัว หายไปภาพที่2เป็นการนั่งวงล้อม ภาพที่3เป็นเหมือนคอกก็วัวหายล้อมคอกดีนะไม่ลงไปเมื่อกี้นี้ 4,000
นี่ไงผมบอกแล้วเห็นไหม
แต่ตอนนี้คุณก็ต้องเป็นคนสู้อีก
ฮะ
แชมป์ครับคุณมีอยู่ 7,000 คุณจะสู้เท่าไหร่ครับ
วัดกันไปเลย
เดี๋ยวเนี่ย ยังใจคอไม่ค่อยดีจากเมื่อกี้ขอ1,000 เดียวก่อนแล้วกันนะ
มาคนละพันครับ 2,000 ตรงกลาง2พยางค์ ตัดภาพมาครับ คุณเต้ยอีกแล้วครับ
ลนลานครับ
โอ้โห
ลน ลาน ไปอีก 2,000 ครับเป็น 14,000 ครับ
ขอบคุณครับ
ภาพแรกนะครับเป็นการเอาไฟลน
ลน
ภาพที่2เป็นลานลานนี้เป็นลานอะไรครับ
นาฬิกาแล้วครับพี่
ลานมันครับ
แน่ลานนาฬิกาหรือเปล่า
ลานนาฬิกา
ฮะคุณช่างนาฬิกานี่อดีตช่างนาฬิกา
ใช่ครับผม
นะฮะเป็นพวกนาฬิกาโบราณอะไรอย่างนี้หรือลานอะไรสักอย่างนะครับ
ลาน
ฮะ
ลนลานนะครับทำให้พี่เต้ย
ครับ
ขึ้นนำไปเป็น 14,000 ต่อ 6,000 ครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยตอนนี้ลนลานแล้วเนี่ยลนลานแล้ว
ถูกต้องแต่ทำยังไงล่ะตอนนี้เขาขึ้นไป 14,000 คุณมีอยู่ 6,000 คุณคิดว่าชุดภาพต่อไปนี้คุณน่าจะได้หรือไม่ได้อันนี้คุณต้องเสี่ยงเอาเอง
ฮะ
คุณมีอยู่ 6,000 คุณจะสู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ก็ได้ครับ 2,000 นะ
2,000 เป็น 4,000 ครับมา
สุดยอด
ถ้าได้นะครับคุณจะกลับมาเป็น 8,000 โดยที่พี่เต้ยเหลือ 12,000 จะห่างกันแค่อีก 4,000 บาทเท่านั้นเอง5 พยางค์ ตัดภาพมาครับ ดูดีๆครับ
แม่สมกับเป็นแชมป์จริงๆครับ1รหัสภาพกับ5พยางค์ที่ต้องบอกเลยว่าข้อนี้ไม่ง่ายเลยช่วงหน้ามาลุ้นคำตอบของแชมป์กันครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน เทสโก้โลตัส สถานีบริการน้ำมันพีที คู่นี้นี่ก็แข่งกันเดือดไม่ใช่เล่นเพราะผู้ท้าชิงอย่างคุณเต้ยเปิดตัวอย่างร้อนแรงถึงกับทำให้แชมป์ที่ยืนเฉยไม่ได้แต่ว่ายกที่ผ่านมากับรหัสภาพ5พยางค์คุณกายก็งัดไหวพริบชิงกดตอบก่อนแต่จะตอบถูกหรือไม่นั้นไปฟังกันครับ
มา
เส้นผมบางภูเขาครับ
เอาไปเลย นี่ไง มันต้องดูแบบ นิดหนึ่งเป็นรูปของผู้หญิงสวยผมสยายนะครับผมแต่ถ้าเกิดดูดีๆนะที่เลาะขอบหลังเส้นผมไปคือเทือกเขา เส้นผมบังภูเขา5พยางค์สมรักกันที่เป็นแชมป์กลับมาเป็น 8,000 ต่อ 12,000 คราวนี้ครับพี่เต้ยคุณก็ยังมี เงินอยู่ในบัญชีมากกว่าแชมป์อยู่ดี จะสู้เท่าไหร่ครับเขาเอาคุณไปเมื่อกี้4,000เท่าไหร่เมื่อกี้เขาเอาคุณไป 2,000 ตอนนี้เป็นตาที่เราจะเอาคืน
2,000ครับ
2,000 เป็น 4,000 เก็บมันไว้อย่างนั้นก่อน แจกของกันดีกว่าครับ
โอ้โหเว้ย
โจไม่ได้
ตั๋วเครื่องบินไปสมุย
ตั๋วเครื่องบินไปกลับนะครับสมุย นะครับให้ถึง2ที่เลยทีเดียวนะครับผมมีอายุให้คุณใช้งานได้นะครับผมภายใน1ปี นะครับไปเมื่อไหร่ก็ได้เลย จาก Bangkok Airways ท่านผู้ชมทางบ้านครับ นี่ไม่ใช่เป็นของรางวัลที่มีสิทธิ์เฉพาะแค่คุณเต้ยและคุณกายเท่านั้นถ้าเขาตอบไม่ได้มันจะเป็นสิทธิ์ของท่านผู้ชมทั้งประเทศนะครับผมขอให้เขาตอบไม่ได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเตรียมตัวและลุ้นไปด้วยกัน ง่ายๆ2พยางค์
อืม <laughs>
เห็นพี่อู๊ดแล้วจะนึกถึงคำนี้ทันที เอา ลาดภาพมาครับ
สองพยางค์
สองพยางค์ครับ คุณเต้ยตอบว่า
ไก่ขันนะครับ
ไม่ใช่ครับผม เหลืออีก2 วิ จะเอาไหม ไม่ได้
ไม่ได้จริง
ท่านผู้ชมครับมันเป็นโอกาสของท่านผู้ชมแล้วเพราะฉะนั้นตามเคยครับผมบอกแล้วอะไรที่เราแจกถ้าเขาตอบกันไม่ได้มันเป็นสิทธิ์ของคุณทันทีผมมีรหัสภาพที่จะให้คุณดูต่อไปนี้20 วินาทีดูเสร็จรีบเข้ามาตอบใน Facebook Fanpage Davinci ตามเวลาที่เราจำกัดเอาไว้และไม่แน่คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับตั๋วเครื่องบินไปกลับ2ที่นั่งกรุงเทพสมุยจาก Bangkok Airways ครับถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยครับ
เอาละครับคุณมีเวลา 20 วินาทีที่จะถอดรหัสภาพนี้เพื่อรับของรางวัล ใครได้คำตอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Davinci เกมถอดรหัสโดยเข้ามาตอบใต้วิดีโอไลฟ์สดในเพจของดาวินชีในวันนี้กันเลยนะครับและแสดงความคิดเห็นหลังคำตอบของคุณซึ่งเราจะปิดรับคำตอบแค่ 6 โมงเย็นเท่านั้นโดยทีมงานจะเลือกคำตอบที่ถูกและข้อความที่โดนใจเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นครับ
3 ภาพ2พยางค์ พี่อุ๊นึกออกไหม อะไร
เดี๋ยวรอให้เขาตอบก่อน
แล้วค่อยนึกตาม
ใช่ เอาเผื่อเขาตอบผิดนะครับ
ขันทีไหมขันที
ถูกต้อง
เอ้ยขันทีโอ้
มันขับทียังไงอะครับ
เมื่อกี้ใครเป็นคนตอบได้ครับ อ้าวโหนี่ไงเจ้าแม่ไก่ขันแล้วก็ขันนะฮะภาคที่2คือการขันตักน้ำ ภาคที่3ก็คือใช้เขาเรียกประแจใช่ไหม ขัน นะฮะน็อตจาก แม็กรถอยู่ล้อรถ3ขัน ขันตรีขันที <laughs> 3 รอบอันนี้เขาเรียกว่า3ชั้นด้วยกัน นะครับผมอันนี้เขาเรียกว่ามีซับนอกไม่พอยังมีซับในอีกด้วยแถมติดปีกอีกต่างหากแต่ไม่รู้ว่านะครับผมทางบ้านเนี่ย มีใครเข้ามาใน Facebook Fanpage หรือยังแต่70 ล้านคนกับรหัสภาพที่ให้ไปผมว่ามันต้องมีใครได้สักคนแหละเพราะฉะนั้น
ครับ
ยินดีด้วยล่วงหน้าครับ ถือว่าผ่อนคลายกันไป หรือว่าสร้างความเครียดเพิ่มให้ก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ตรงกลางมันมีอยู่ 4,000 กับ รหัสภาพที่คุณต้องมาถอดรหัสเพื่อรักษาแชมป์หรือโค่นแชมป์กันต่อ อย่าลืมนะครับถ้าได้คุณกายแชมป์จะกลับขึ้นมาตีเสมอ แผนของคุณที่ใช้มาเมื่อสักครู่มันได้ผล แต่ตอนนี้ มันต้อง ต่อยอดเนาะ
ครับผม
เมื่อกี้กี่พยางค์นะฮะ สองพยางค์ เอาไปอีกทีแล้วกัน อีก2พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณเต้ยครับ
มองค้อนครับ
มองคอน14,000 สุดยอดอาจารย์อู๊ด
ครับผม
เดี๋ยว มันกี่โมง
นี่ได้เวลาแล้วนี่
โอ้ได้เวลา
เทปนู้นแล้วก็ไอ้ฝรั่งคนนั้นก็เหมือนกันอย่างนี้แหละ
นะโอ้โหมองค้อน แล้วมองอย่างชัดเจนมากนะฮะมองค้อนอยู่ โอเค 14,000 ก็ผัดกันตาดี
อืม
ตาดีได้ไง
ครับ
ตาช้าอดไม่มีตาร้ายอันนี้มีแต่ตาช้า นะครับผม คุณกาย
ครับ
สู้เท่าไหร่ครับ
พันเดียวก่อน
กายสามเลย
ผมว่าพันเดียวผมมีดวงพันเดียวก่อน
พันเดียวก่อน
ครับ
อ๋อถ้าแบบว่าขัดดวงขัดลาภคู่ต่อสู้ด้วย 1,000 ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปอัดทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เขาคิดอย่างนั้นเดี๋ยวดูว่าจะสำเร็จเป็นผลที่2หรือเปล่า อ่ะคนละ 1,000 ตรงกลาง3พยางค์ รหัสภาพมาครับ
และรหัสภาพที่มีใบหน้าคุณแอนทองประสมนี้จะถอดรหัสเป็นคำว่าอะไรและใครจะสามารถถอดรหัสภาพนี้ได้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ สนับสนุนโดยสุกี้ MK คูไลโพเบลสเปย์บายโดนัท เพนกวินซิมประหยัด
3พยางค์ รหัสภาพมาครับ10 วินาทีทีมสตีลเตรียมตัว
4 3 2 1
หมดเวลากอดอก
กอดอกครับ
มีแล้วแน่ๆสตีล สตีลเบอร์16ชื่ออะไรครับ
ออฟครับ
คุณอ๊อฟ ตอบว่า
ไอรอนแมนครับ
ไอรอนแมน แอนรอนไม่ ไอรอนแมนเพราะคุณแอนรอน ใหม่ ตรงตัวแอนรอนใหม่
ผมมาล่อนไม้นะพี่แต่อะไรล่อนไม้แอนล่อนไม้
คุณอ๊อฟ
แอนลอนไม
1,000 ไปแล้วลืมผวนกันไปใช่ไหมเมื่อกี้นี้
กำลังแอนลอนไมกันอยู่เลย
นั่นแหละนะถูก steal ไปก็ ก็ถือว่าโล่งนะ
ครับ
เพราะถ้าเขาตอบได้แล้วคุณต้องสู้นี่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน หรือถ้าคุณตอบได้แล้วเขาสู้คุณกลับนี่หนักเลยนะก็มีอยู่ 13,000 อ่ะคนละพันตรงกลางครับ ตอนนี้แชมป์นะครับผมหรือคุณกายนะฮะเหลืออยู่ 4,000 ในขณะที่คุณเต้ยมี 12,000 ถ้าคุณเต้ยได้เป็น 14,000 5 พยางค์เลยแล้วกัน
ยอมเลย
5 พยางค์ รหัสภาพครับ คุณเต้ยอีกแล้วครับตอบว่า
ลอดช่องสิงคโปร์ครับ
โอ้โหทำเอาคุณกายนี่ถึงกับอึ้งกับคำตอบยกมือยอมแพ้กันไปเลยทีเดียวและคำตอบของรหัสภาพนี้จะถูกหรือไม่นั้นไปฟังกันเลยครับ
ลอดช่องสิงคโปร์เอาไปเลย
ยอม
เฮ้ย เป็นไง เป็นไงครับพี่เต้ยครับ
14,000 ซะแล้วสำหรับคุณเต้ย
อุ้ย
นะครับ ลอดช่องนะฮะหมาบูลด็อกกำลังไถสเก็ตบอร์ดลอดหว่างช่องขาอยู่นะครับผมเพื่อจะไปเที่ยวที่สิงคโปร์นะฮะรวมกันแล้วเป็นลอดช่อง สิงคโปร์ 14,000 ครับคุณเต้ย
ครับ
คุณกาย
ครับ
จะไปช้าๆหรือจะดึงกลับมาเร็วๆ
สองแล้ว
2,000 มา
เฮ้ย
เป็น 4,000
สุดยอด กาย ได้ใจพี่ไปเลยถ้าเกิดแพ้หรือว่าชนะนะกินชาบูฟรี
พี่พูดแล้วนะ
พี่พูดแล้วพี่ไม่คืนคำเชิญครับคุณจักรภพ
คนละ 2,000 ตรงกลางนะครับมาเป็น 4,000 คุณกายก็จะเหลือ 2,000 มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย 18,000 เลยนะตรงนี้ โหคุณเต้ยถ้าคุณได้หมดเนี่ยนะ คุณแซงหน้าเลยความสวยงามเนี่ย
จะไปเหมาชาบูพี่อู๊ดพี่
อะ
เฮ้ยสุดยอด
ไปเหมาชาบูพี่อู๊ด
ไปเหมานี่เขาไปเหมาเขาไม่ได้ขอกินฟรีด้วยนะ
เฮ้ย
ค่าน้ำลายพี่ไง
โอ้ยสุดยอดเลยอยากจูบปากทีวะเฮ้ย
อ้าว ใจเย็นพี่
โอเคเดี๋ยวถ้าตอบถูกคำนี้จูบปากเลยนะ
แต่อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอน
ครับ
เพราะถ้าเกิดคุณได้กลับไปคุณมีเงินที่จะสู้ต่อได้ถึง 6,000 เลยทีเดียว เอาไป3พยางค์
ครับ
ไปดูรหัสภาพกันครับ
เฮ้ย
คุณเต้ยครับ
เดินทอดน่องครับ
ถูกต้องครับ
อันนี้ไม่รู้จริง รู้ อันนี้ไม่รู้จริงฮะ
เดินอยู่บนทะเลนะภาพแรกก็คือเป็นการเดิน
น่องสิงคโปร์
นะครับภาพที่สอง เห็นชัดเจนเลยนะฮะทอดน่องไก่เดินทอดน่อง เป็นคำเฉพาะหรือเป็นสำนวนใช่ไหมประมาณนั้นแปลว่า
ครับ เดินเรื่อยๆครับ
เดินเรื่อยๆ เดินแบบไม่มีจุดหมาย
ฮะ
แต่ตอนนี้ จุดหมายของคุณ อยู่ตรงนี้ หรือไปทางนู้น ไปทางไหนดี
ขออยู่ยาวๆก่อนแล้วกัน
ขออยู่ยาวๆคุณมีอยู่
ครับ
2,000 คุณเต้ยตอนนี้ 16,000 2,000 จะดึง 16,000 นั้นกลับมายังไง ผมขอชมได้ไหมขอดูได้ป่ะอยากเห็น
กายครับกายสมมุติว่ากายมีเพื่อนคนหนึ่งว่าเฮ้ยเดี๋ยวตามไปนะเดี๋ยวตามไปอย่างเร็วเลยเขานั่งเครื่องไปเชียงใหม่แล้วแล้วกายอ่ะปั่นจักรยานตามไปอ่ะเมื่อไหร่มันจะทันนะครับ 2,000
อะไรพี่ แต่ถ้าปั่นเรื่อยๆมันก็ถึงนะ
มันถึงแต่มันช้า
อย่างน้อยผมยังอยากเล่นอีกสัก2ภาพพันเดียวก่อนแล้วกัน
อ่ะผมขอดูอันนี้ผมเปิดให้ฟรีเลยนะผมแบบเปิดโอกาสให้คุณเพราะว่าถ้าคุณทำได้เนี่ย มันก็จะ ไม่ได้บอกว่าจะให้พี่เต้ยตกรอบนะแต่แค่หมายถึงอยากรู้ว่ามันจะกลับมาได้หรือเปล่า
จารย์โอ๊ตครับ
ครับ
รับลูกศิษย์อีกคนไหมฮะ
มา
มา
แต่ว่าจะให้แค่ครั้งเดียวพอนะ
นี่
แม่ไอ้นี่เลยเฮ้ย นึกว่าไอ้นี่
ระวังโดนนะพี่ระวังทิ่มนะพี่ เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว
ครับ
โอเคครับพี่
โอ้เดี๋ยวสงสัยเช็ดหมากจะออกด้วยตอนนี้
นะจ๊ะอันนี้ใช้จุ๊บ
ขนลุกเลยพี่อุ๊ดโอ้โห
มา 1,000 ตรงกลางใช่ไหมครับ
ครับ
มาครับเป็น 2,000 กับ2พยางค์ มาครับ
แม่ดูท่าคุณกายจะตกที่นั่งลำบากซะแล้วล่ะครับแต่พรุ่งนี้ก็ต้องมาลุ้นกับรหัสภาพชุดนี้กันต่อว่าคำตอบคืออะไรและใครจะงัดไม้เด็ดเพื่อคว้าเงินเดิมพันข้อนี้ไปได้ห้ามพลาดนะครับ